สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็คลิปนี้มีเหรียญมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวแนะนำก่อนนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญเน้นติดต่อทาง ไลน์เท่านั้นนะครับ ไลน์ตรงนี้นะครับสลาลมแปดแปดแปดก็ได้หรือว่า ไลน์แอดก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ มีเหรียญสิบบาทปีสี่สิบมาหนึ่งถุงนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญสิบบาทสภาพผ่านการใช้งานนะครับใครที่สอบถามกันเข้ามานะครับนี่นะครับมีพิเศษอยู่หนึ่งเหรียญเจอพอดีเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ปีสี่สิบนะครับเป็นเนื้อเกินตรงนี้หนึ่งเหรียญด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นปีสี่สิบหรือเปล่านะครับ อ่านี่นะครับปีสี่สิบนะครับ ปีสี่สิบนะครับบางคนก็เริ่มเก็บกันนะครับ ก็อ่าผมก็เลยหามีมีน้องทีมงานฝากมาแบ่งด้วยนะครับฝากมาขายนั่นเองนะครับ ถุงนี้นะครับหนึ่งร้อยเหรียญเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับสิบบาทนะครับสิบบาทปีสี่สิบนะครับขายถุงละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่าอันนี้ส่งฟรีให้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ นี่นะครับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับขายถุงละ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับหนึ่งร้อยเหรียญก็ ตกเหรียญละ สิบสามบาทห้าสิบ นะครับเพราะว่าส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่าส่งน่าจะ ประมาณห้าสิบนิดๆนะครับห้าสิบบาทนะครับก็เฉลี่ยแล้วค่าเหรียญจริงๆประมาณสิบเหรียญละ สิบสามบาทห้าสิบ แต่ว่า ขายเหมานะครับขายเหมาทั้งทั้งถุงเลยทั้งร้อยเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับใครจะเก็บก็ทักมาได้นะครับมีหนึ่งถุงนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่สิบนะครับแล้วก็มีเหรียญมีเหรียญห้าบาทสยามมินนะครับมีมาสามเหรียญนะครับห้าบาทสยามมินคืออะไร ห้าบาทสยามมินก็คือเหมือนกับเป็นเหรียญห้าบาทรุ่นหนึ่งนะครับที่ พบเจอน้อยนะครับจำนวนการผลิตจำนวนการ ผลิตที่ระบุไว้ในคู่มือนะครับอยู่ประมาณ สี่หมื่น เหรียญนะครับผลิต น้อยกว่าปีสามสิบเอ็ดซะอีกนะครับสามสิบเอ็ด สิบบาทนะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับเหรียญสิบเหรียญห้าบาทสยามมินก็คือเหรียญแบบ ที่ เหมือนกับเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับก็คือ เหรียญปีสองสิบอ่ะอันนี้สองสิบสองแป๊บนึงนะครับ เหรียญห้าบาทมีอยู่สองรุ่นนะครับปีสองสิบนะครับมีรุ่นนี้กับรุ่นนี้นะครับแต่ว่าเกิดการผิดพลาดในการหยิบแม่พิมพ์ขึ้นมาผลิตนะครับก็คือแม่พิมพ์ด้านหัวใช้ เป็น ด้านนี้นะครับของเหรียญห้าบาทคุดเฉียงนะครับแล้วก็แม่พิมพ์ด้านก้อยใช้เป็นของรุ่นนี้นะครับประเทศไทยแบบนี้นะครับ ใช้แม่พิมพ์คนละรุ่นกันนะครับเหรียญที่ออกมาก็เลยอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ด้านหน้าสยามมินด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์พบลแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูเหรียญจริงกันเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้สยามมินนะครับ อ่าดูดูจากด้านหลังก่อนนะครับ ห้าธันวาสองห้าสองศูนย์นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นสยามมินนะครับปกติเหรียญปกติที่พบเจอกันบ่อยๆคือแบบนี้นะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้านหน้าไม่เหมือนกันนะครับ แบบปกติด้านหน้าจะประเทศไทยเห็นไหมครับ แบบปกติด้านหน้าจะเขียนว่าประเทศไทยแล้วก็แบบที่หายาก พบเจอกันข้อมูลอ่ะ สี่หมื่น เหรียญนะครับเขียนว่าสยามมินนะครับเดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับ เหรียญนี้นะครับ อืม มีสองราคานะครับเพราะว่าผม ขายตามสภาพนะครับเหรียญนี้สภาพแบบ ไม่ค่อยแบบวิ้งวิ้งนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ส่งฟรีนะครับ ก็ อยู่ที่ถ้าคิดแค่ราคาเหรียญก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับแต่ว่าอันนี้คือคิดรวมส่งไปเลยนะครับ หนึ่พันสามร้อย นะครับแต่ว่าถ้าใครเอาสองเหรียญแบบเนี้ยนะครับก็จะลดลดไปห้าสิบบาทนะครับก็คือจะลดลดค่าส่งให้นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูดูสภาพก่อนนะครับ เนี่ยเหรียญแบบ ไม่ได้วิ้งวิ้งนะครับอาจจะมีรอยตรงนี้นะครับอันนี้คือพิจารณาก่อนนะครับ หนึ่พันสามร้อย นะครับเหรียญนี้ขาย หนึ่พันสามร้อย นะครับ หนึ่พันสามร้อย ส่งฟรีนะครับ แล้วก็มีอีกสองเหรียญนะครับ สองเหรียญจะเป็นสภาพแบบ ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อันนี้เป็น หนึ่พันสี่ร้อย นะครับ หนึ่พันสี่ร้อย เหรียญที่หนึ่งอ่า หนึ่พันสี่ร้อย อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเผื่อว่าใครจะแคปหน้าจอนะครับ อันนี้ หนึ่พันสี่ร้อย นะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพนะครับว่า หนึ่พันสี่ร้อย จะสวยกว่านะครับ นี่นะครับ หนึ่พันสามร้อย มีหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่พันสามร้อย ส่งฟรีนะครับแล้วก็อันนี้ หนึ่พันสี่ร้อย หนึ่พันสี่ร้อย เหรียญที่หนึ่งนะครับเป็นสยามมินเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ไม่ผ่านใช้นะครับ หนึ่พันสี่ร้อย เหรียญที่หนึ่งนะครับแคปหน้าจอได้นะครับ ผลิตน้อยนะครับเหรียญเหรียญแบบ นักสะสมต้องมีนะครับมีมีผลิต น้อยกว่าปีสิบบาทปีสามหนึ่งซะอีกนะครับอันนี้ สี่หมื่น เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง สิบบาทปีสามหนึ่ง หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่สองนะครับ สยามมินเหรียญสวย หนึ่พันสี่ร้อย มีสองเหรียญนะครับอ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ หนึ่พันสี่ร้อยหนึ่ง กับ หนึ่พันสี่ร้อยสอง นะครับ หนึ่งกับสองนะครับอันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็ก็ลองดูนะครับใครใครใครที่ยังไม่มีอยากจะเก็บนะครับก็ลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับหายากกว่ารุ่นนี้เยอะนะครับ นี่นะครับคนละแบบกันนะครับอันนี้ประเทศไทยนะครับ อันนี้สยามมินนะครับก็หลายๆท่านน่าจะรู้แล้วแต่ก็คือให้ข้อมูลนิดนึงนะครับเผื่อว่ามีมีมีมือใหม่เข้ามาดูนะครับก็จะได้แบบ จะได้แบบพอรู้ว่าอ๋อทำไมมันแพงทำไมมันมันราคาไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าความหายากความหาง่ายมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้มีสองรายการนะครับมีมีถุงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ส่งฟรีนะครับหนึ่งถุงนะครับแล้วก็มีสยามมินมาแบ่งสามเหรียญนะครับใครยังไม่มีก็ลองดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับช่องผู้ชายขายเหรียญคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ